เรื่องของเด็กหนุ่มชื่อมัทธกุณฑลี มัทธกุณฑลีเป็นเด็กหนุ่มชาวเมืองสาวัตถีเกิดในตระกูลพราหมณ์ พ่อแม่เป็นคนมั่งคั่งมากแต่ตระหนี่เหนียวแน่นจนคนทั้งหลายให้สมัญญาว่า อทินนะปุพกะแปลว่าไม่เคยให้อะไรแก่ใคร ถึงกระนั้นก็ยังมีแก่ใจเอาทองตีแผ่ ทำเป็นตุ้มหูเกลี้ยงๆให้ลูกชายหนึ่งคู่ คนทั้งหลายจึงเรียกชื่อเด็กคนนี้ว่ามัทธกุณฑลีแปลว่ามีตุ้มหูเกลี้ยง ตุ้มหูนั้นพ่อเป็นคนทำให้เองไม่ได้จ้างช่างทอง เพราะเกรงจะเสียค่าจ้าง เมื่ออายุ16 ปี มัทธกุณฑลีป่วยหนัก บาลีว่าเป็นโรคผอมเหลืองคือวัณโรคนั่นเอง มารดามองดูบุตรแล้วเกิดความสงสารจึงขอร้องให้สามีไปหาหมอ แต่ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นสามีกลัวเสียเงิน จึงไม่ยอมหาหมอมารักษาลูก เขาเพียงแต่ไปถามหมอว่า คนป่วยอย่างนั้นอย่างนั้นท่านให้ยาอย่างไร หมอก็บอกว่าให้ยาที่ประกอบด้วยสิ่งนั้นสิ่งนั้น พราหมณ์จึงไปหารากไม้ใบไม้ตามที่หมอบอกมาต้มให้ลูกกิน อาการของมัทธกุณฑลีไม่ดีขึ้นมีแต่ทรุดจนไม่อาจเยียวยาได้ พราหมณ์จึงไปหาหมอมาคนหนึ่ง หมอไม่เห็นอาการของมัทธกุณฑลีเข้ารู้ได้ทันทีว่า เหลือแรงที่จะรักษาจึงบอกปฏิเสธไม่ยอมรักษา บอกให้พราหมณ์ไปหาหมอคนอื่น พราหมณ์รู้ว่าลูกของตัวคงตายแน่เกรงว่าคนมาเยี่ยมจะเห็นทรัพย์สมบัติจึงช่วยกันหามลูกชายออกมานอนที่ระเบียงเรือนนอกห้อง วันนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูอุปนิสัยของคนที่พระองค์ควรจะโปรด ทรงเห็นอุปนิสัยของมัทธกุณฑลีจึงเสด็จมาโปรด ขณะที่พระศาสดาเสด็จมาถึงนั้น มัทธกุณฑลีกำลังนอนผินหน้าเข้าหาฝาเรือน พระศาสดาทราบว่า มานพไม่เห็นพระองค์จึงทรงเปล่งพระรัศมีไปวาบหนึ่ง มานพคิดว่านี่แสงอะไรกันเนาะ และผินหน้าออกภายนอก ได้เห็นพระศาสดา คิดว่า เพราะบิดาของเราเป็นอันธพาลเราจึงไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเห็นป่านนี้ ไม่ได้ขวนขวายในกิจที่ชอบไม่ได้ถวายทานหรือฟังธรรม แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเลย บัดนี้แม้แต่มือของตัวเองเราก็ยกไม่ไหวเสียแล้วจะทำอย่างอื่นได้อย่างไร ดังนี้แล้วทำจิตให้เลื่อมใสในพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงทราบว่ามัทธกุณฑลีทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์แล้วก็เสด็จออกไป พอลับตาเท่านั้น มัทธกุณฑลีก็สิ้นชีพเกิดในวิมานทอง เสมือนว่าหลับแล้วตื่นขึ้น <coughs> ฝ่ายพระบิดาทำชาปนกิจศพลูกชายแล้วก็ได้แต่ร้องไห้ไปยืนร้องไห้ที่ป่าช้าทุกวันคร่ำครวญว่า ลูกชายคนเดียวของพ่ออยู่ไหนมาหาพ่อเถิด เทพบุตรมัทธกุณฑลีรู้สึกตัวอย่างสมบูรณ์ในเทวโลกแล้วพิจารณาถึงที่ประสมบัติของตนก็รู้เห็นโดยตลอดว่า ได้มาเพราะทำจิตให้เลื่อมใสในพระศาสดา ได้มองเห็นพราหมณ์บิดายืนร้องไห้อยู่ที่ป่าช้าจึงจำแลงเพศ คล้ายมัทธกุณฑลี มานพ ลงมายืนกอดแขนร้องไห้อยู่ในอีกมุมหนึ่งของป่าช้า เขามีความประสงค์จะเอาหนามบ่งมาบ่งหนามในใจของพราหมณ์ พราหมณ์ได้ยินเสียงคนร้องไห้เหลียวไปเห็นมานพ คล้ายมัทธกุณฑลีบุตรของตนจึงเดินเข้าไปหาแล้วถามว่า พ่อหนุ่ม ท่านแต่งกายคล้ายมัทธกุณฑลีบุตรของข้าพเจ้าท่านมายืนร้องไห้อยู่ที่ป่าช้านี้เพราะมีทุกข์ประการใดหรือ ก็ท่านเหล่ามีความทุกข์อะไรมานพถาม ข้าพเจ้าเศร้าโศกถึงบุตรคนเดียวของข้าพเจ้าที่ตายไป ข้าพเจ้ามีรถอยู่คันหนึ่งมานพตอบ ตัวรถเป็นทองคำล้วนผุดผ่องสวยงามแต่ข้าพเจ้าหาล้อรถไม่ได้ ข้าพเจ้าคงจะต้องตรอมใจตายเพราะเหตุนี้เป็นแน่แท้ พราหมณ์ตกตะลึง ครู่หนึ่งจึงกล่าวว่า มานพผู้เจริญท่านจะต้องการล้อทองหรือเงินหรือแก้วมณีหรือโลหะจงบอกมาเถิดข้าพเจ้า รับประกันว่าจะจัดหามาให้ท่าน มานพคิดว่า ดูดูพราหมณ์นี้ช่างเป็นไปได้ เมื่อบุตรของตนป่วยหนักนั้นไม่ยอมเสียเงินรักษาแม้เพียงเล็กน้อย บัดนี้เห็นเรามีรถทองจะยอมจ่ายล้อรถให้ไม่ว่าเป็นล้อทองหรือล้อเงิน พราหมณ์นี้เป็นอันธพาลจริงๆแต่ช่างเถอะ เราจะล้อแกเล่นจึงกล่าวว่า พราหมณ์เอ่ยสิ่งอื่นใด อันจะควรเป็นล้อรถของข้าพเจ้าหามีไม่ นอกจากดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เท่านั้น หากได้ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มาประกอบเป็นล้อ รถของข้าพเจ้าคงจะงามเยี่ยมไม่มีอะไรเสมอเหมือน พราหมณ์คิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้คงเป็นบ้าอย่างแน่นอนจึงกล่าวว่า ท่านต้องการสิ่งที่ไม่อาจให้เป็นไปได้ท่านโง่เขลาเหลือเกิน ท่านตายแล้วเกิดเล่าอีกสักเท่าใดก็ไม่อาจดึงเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถของท่านได้ มานพตอบว่า พราหมณ์ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ยังปรากฏให้เห็นอยู่ ข้าพเจ้าต้องการสิ่งที่พ่อมองเห็นได้ ส่วนท่านร้องไห้คร่ำครวญต้องการสิ่งอันใครๆก็มองไม่เห็น ในระหว่างเราทั้งสองใครเป็นพาลกว่ากัน ใครโง่กว่าใคร พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นก็กลับได้สติยอมรับว่า มานพน้อยพูดถูกตนเป็นผู้โง่เขลากว่า เพราะต้องการสิ่งอันมองไม่เห็นและไม่เคยมีใครเรียกคืนมาได้ พราหมณ์ได้กล่าวชมเชยมานพนั้นว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้เร่าร้อนนักหนา ท่านได้รดน้ำคือความเห็นถูกมาให้ข้าพเจ้ากลับกลายเป็นผู้เย็นประหนึ่งท่านนำน้ำมาดับไฟ ความกระวนกระวายทั้งปวงของข้าพเจ้าดับลงแล้ว ความเศร้าโศกถึงบุตรก็บรรเทาลงแล้ว ท่านได้ถอนลูกศรคือความโศกออกจากหทัยของข้าพเจ้าเสียได้ คำของท่านประเสริฐนัก ช่วยดับความร้อนและความโศกในใจของข้าพเจ้าได้ แลแล้วพราหมณ์ได้ถามว่ามานพนั้นคือใคร มานพก็บอกว่า เขาคือมัทธกุณฑลี บุตรของพราหมณ์นั่นเอง ได้ทำกุศลกรรมไว้ก่อนตายจึงได้ไปเกิดเป็นเทพ พราหมณ์กล่าวว่า อยู่ด้วยกันมายังไม่เคยเห็นบุตรของตนให้ทานหรือรักษาศีล <coughs> แต่ประการใด มานพไปสู่เทวโลกได้ด้วยกรรมอันใด มานพเล่าเรื่องที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดให้ฟัง พราหมณ์ฟังแล้วเกิดปิติปราโมทย์เป็นอันมากกล่าวว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ น่าประหลาดจริงหนอการทำอัญชลีกรรมแด่พระพุทธเจ้ามีผลถึงป่านนี้ ข้าพเจ้าจะทำใจให้เลื่อมใส นับถือพระพุทธเจ้าในวันนี้ทีเดียว พราหมณ์ได้ปฏิญาณตนกับมานพว่าจะรักษาศีลให้ทานและเลื่อมใสในพระรัตนตรัย แล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลอาราธนาให้ ไปเสวยภัตตาหารที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้น พระศาสดาทรงรับ เมื่อถึงเวลาก็เสด็จไปบ้านพราหมณ์ประชาชนมาประชุมกันมาก พวกหนึ่งตั้งใจมาดูพราหมณ์ต้อนพระพุทธเจ้าโดยการถามปัญหา พวกหนึ่งต้องการมาดูพุทธวิสัยพุทธลีลา เมื่อเสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว พราหมณ์ได้ทูลถามพระศาสดาว่า มีหรือพระโคดมบุคคลไม่ได้ถวายทานแก่พระองค์ไม่ได้บูชาพระองค์ ไม่ได้รักษาอุโบสถแต่ได้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยเหตุเพียงการทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์อย่างเดียว พระศาสดาตรัสตอบว่า พราหมณ์ ท่านถามความข้อนี้กับเราทำไมอีกเล่า ในเมื่อมัทธกุณฑลีได้บอกความจริงข้อนี้แก่ท่านแล้ว เมื่อพราหมณ์แกล้งสงสัยและถามพระศาสดาก็ทรงเล่าเรื่องการพบปะและการสนทนาทั้งปวง ระหว่างมัทธกุณฑลีเทพบุตรและพราหมณ์นั้น พระศาสดาทรงทราบว่ามหาชนที่มาประชุมกันยังไม่สิ้นสงสัยจึงทรงอธิษฐานให้มัทธกุณฑลีเทพบุตรลงมาพร้อมทั้งวิมานพระองค์ทรงสัมภาษณ์เทพบุตรนั้น มัทธกุณฑลีเทพบุตรทูลตอบตามความเป็นจริงทุกประการ มหาชนได้ฟังการถามการตอบระหว่างพระพุทธเจ้าและเทพบุตรแล้ว อุทานออกมาด้วยปิติโสมนัสและเลื่อมใสว่า ดูเถิดท่านทั้งหลายบุตรของพราหมณ์ชื่อ อทินนะปุพกะไม่ได้ทำบุญอย่างอื่นเลยเพียงแต่ทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเท่านั้น ยังได้สมบัติเห็นปานนี้ พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณน่าอัศจรรย์แท้ พระศาสดาจึงตรัสพระภาษิตที่กล่าวไว้ ว่า มโนปุพังคมาธัมมามโนเสถามโนมยามนสาจะปสันเนนะภาสติวากโรติวาตะโตสุขะ มันเวติชายาวะ อนุปายินี สิ่งทั้งหลายทั้งปวงสำคัญที่ใจ ใจประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจถ้าใจดีใจผ่องใส การทำการพูดก็พลอยดีไปด้วย เพราะความดีนั้นความสุขก็ติดตามมาเหมือนเงาตามตน